สวัสดีครับ เพื่อนๆนักนอนทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ SleepD ช่องที่จะทำให้เพื่อนๆทุกคน หลับไหล และฝันดี วันนี้ ผมมีนิทานอีกหนึ่งเรื่อง มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ก่อนนอนครับ ในวันนี้ นิทานมีชื่อเรื่องว่า The Kingdom of Love จะเป็นยังไง มาลองฟัง แล้วนอนหลับ ไปพร้อมกันครับ ในอาณาจักรอันไกลโพ้น ที่ซึ่งดวงจันทร์เรืองระบำ อย่างงดงามบนท้องฟ้า ในยามค่ำคืน และดวงดาวระยิบระยับราวกับเพชร มีเจ้าชายผู้ใจดี ชื่ออเล็กซานเดอร์ และอีกหนึ่งอาณาจักร มีเจ้าหญิงผู้อ่อนโยน ชื่ออิซาเบลล่าอาศัยอยู่ พวกเขาทั้งสองคน ถูกกำหนด ให้เป็นผู้ปกครองอาณาจักรของตน แต่โชคชะตา กลับมีบางสิ่ง ที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่ารอคอยพวกเขาอยู่ อาณาจักรของเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ ซึ่งประดับประดาไปด้วยสวน อันเขียวขจี และปราสาทอันโอ่อ่า เป็นที่รู้จัก ในด้านของความเจริญรุ่งเรือง และภูมิปัญญา ส่วนอาณาจักรของเจ้าหญิงอิซาเบลล่า ซึ่งซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่า ได้รับการยกย่อง จากความงาม อันน่าหลงใหล และความกลมกลืนกับธรรมชาติ แม้ว่าอาณาจักรของพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกัน แต่หัวใจของพวกเขา ก็ยังดึงดูดซึ่งกันและกัน อย่างอธิบายไม่ได้ คืนหนึ่ง เมื่อแสงจันทร์สีเงิน ส่องลงมาเหนืออาณาจักรทั้งสองอเล็กซานเดอร์และอิซาเบลล่า ได้ประสบความฝันอันน่าอัศจรรย์ พวกเขาพบว่าตัวเอง เดินจูงมือกัน ผ่านสวนมหัศจรรย์ ที่เต็มไปด้วยดอกไม้ ที่ขับขานบทเพลงแห่งความรัก และสันติภาพ สวนแห่งนี้ดูเหมือนจะอยู่นอกขอบเขตเวลาและอวกาศ ทำให้เจ้าชายอเล็กซานเดอร์และเจ้าหญิงอิซาเบลล่าเป็นหนึ่งเดียวกันในอาณาจักร ที่มีหัวใจของพวกเขาเท่านั้นที่สามารถผจญภัยได้ ในสวนที่เหมือนอยู่ในความฝันนี้ เสียงหัวเราะของอเล็กซานเดอร์และอิซาเบลล่าสะท้อนเหมือนเสียงกังวานเบาๆ และทั้งคู่ก็เต้นรำกันภายใต้แสงหิ่งห้อยบนท้องฟ้า ทุกย่างก้าวที่พวกเขาเดิน ทำให้พวกเขาได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น หัวใจของพวกเขาก็เต้นระบำด้วยความรัก ที่มิอาจหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้ และเมื่อรุ่งสาง อเล็กซานเดอร์และอิซาเบลล่าตื่นขึ้นด้วยความรู้สึกพิศวงและโหยหา พวกเขารู้อยู่ในใจว่าความฝันนั้นเป็นมากกว่าแค่การมองเห็นชั่วคราว แต่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณของพวกเขา ซึ่งถูกผูกมัดด้วยโชคชะตา แม้จะมีระยะห่างที่ทำให้อาณาจักรของพวกเขาแยกจากกัน แต่อเล็กซานเดอร์และอิซาเบลล่าก็ไม่อาจสั่นคลอนความรู้สึกที่พวกเขาควรจะอยู่ด้วยกัน พวกเขาจึงตัดสินใจเดินทางแยกกัน ใจของพวกเขานำทางพวกเขาผ่านป่า ข้ามแม่น้ำ ข้ามภูเขา ระหว่างทางพวกเขาได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในป่าที่เป็นประโยชน์ และวิญญาณที่มีเมตตา ซึ่งสัมผัสได้ถึงความรักอันลึกซึ้งภายในจิตวิญญาณของพวกเขา สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวกระซิบเรื่องราวกับสายลมอันมหัศจรรย์ระหว่างเจ้าชายและเจ้าหญิง ซึ่งถูกกำหนดให้รวมอาณาจักรของพวกเขาเป็นหนึ่งเดียว และนำความเจริญรุ่งเรืองและความสามัคคีมาสู่ทุกคน ขณะที่พวกเขาเดินทาง ใกล้ถึงจุดนัดพบกันดังที่ตั้งใจไว้ ดวงดาวก็ดูเหมือนจะส่องแสงเจิดจ้ายิ่งขึ้น และทำให้แสงจันทร์ที่ส่องสว่าง บนเส้นทางของพวกเขา ได้นำทางให้พวกเขา เดินทางมาพบและสบตากันเป็นครั้งแรก เวลาเห็นหน้ากันครั้งแรกเหมือนถูกหยุดนิ่ง ในสายตาของกันและกัน พวกเขาพบชิ้นส่วนของหัวใจที่ขาดหายไป พรมแดนของอาณาจักรค่อยๆจางหายไป และสิ่งสำคัญคือความรักของพวกเขาที่มีให้กัน ช่วงเวลาที่เขาพบกันครั้งแรก ดอกไม้ก็ค่อยๆเบ่งบาน มีสีสันสดใส และมีเสียงของนกที่ประสานกับการเต้นของหัวใจของพวกเขา อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของความโรแมนติก และความสุขที่น่าหลงใหล ในที่สุด อาณาจักรที่พระจันทร์เริงระบำอย่างงดงาม และดวงดาวระยิบระยับราวกับเพชร เจ้าชายอเล็กซานเดอร์ และเจ้าหญิงอิซาเบลล่า จึงรวมกันเป็นหนึ่ง ด้วยความรักที่อยู่เหนืออาณาจักร และประชาชนในอาณาจักรของพวกเขา ก็แสดงความชื่นชมยินดี เฉลิมฉลองกับการรวมชาติที่นำความเจริญรุ่งเรือง ความสามัคคี และความสุขอันไร้ขอบเขต มาสู่ดินแดนของพวกเขา ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา อาณาจักรต่างๆ ก็เติบโต ภายใต้การปกครองอันชาญฉลาดของเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ และเจ้าหญิงอิซาเบลล่า พวกเขาปกครองด้วยความเห็นอกเห็นใจ และความรัก มีหัวใจผูกพันกันตลอดไป และเรื่องราวความรักของพวกเขาก็กลายเป็นตำนาน ที่เล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ในดินแดนแห่งความรัก ที่ซึ่งความฝันและความเป็นจริงมาบรรจบกัน เจ้าชายอเล็กซานเดอร์ และเจ้าหญิงอิซาเบลล่า ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ ถึงพลังแห่งรักแท้ ที่ฟังและหลับสบาย ในหัวใจของทุกคนที่ได้ยินเรื่องราวของพวกเขา สำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์